อ้ายขอเงินแน่ อ้ายจะไปซื้อกับข้าวมากิน ขอเงินแน่ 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 ขอเงินแน่
ขอเงินแน่ ขอเงินแน่
เอาจังไร กินอย่างนี้ กินสักที
ขอเงินแน่
เอาแบ่ง 50
โอ้ย นั่นน่ะจะมาตึงคืนสั่งนะ มันมาพอได้นี่ 300 กว่าหนึ่ง
โอ้ย อันนี้มันเต็มมัน ไม่เอาให้
เบิ่งเงิน เบิ่งให้เฮา 300 300 บ่พอได้นี่ เอาเบิ่งแล้วลูกชิ้น ลูกชิ้น 60 บาทจ้า
ขอมัดหนึ่ง
ลูกชิ้น 60 บาท
สูบ่แม่นกินแล้ว สูสเต็ก ถ้าสิเอาไปเป็นมัดแบบเนี้ย
ไม่
ไม่ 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 ไม่
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอยู่ซื่อๆ อันนี้มันเงินอ้าย เออ เออ
กระเป๋าใคร
ป๊าด ในกระเป๋ามีเงิน
เงินอันนี้น่ะเป็นเงินที่ข้าพเจ้าไปซักผ้า แล้วข้าพเจ้าเห็น ข้าพเจ้าก็เลยเอาไว้ในถุงส่ง เราก็เลยว่า เออ ไปอาบน้ำก่อนนะ เพิ่นนี่ไปเห็นเงินเฮา
เดี๋ยว แล้วเงินก้อนที่ไปอยู่ในซักผ้าน่ะ มันเป็นเงินไผ
เงินเฮา
เงินเฮาได้จากไหน
เงินอ้าย เงินอ้าย
เงินอ้ายได้จากไหน บ่ได้ พอแล้ว
โอ้ย เอามาอีก
ตัวเองจะเอาแค่ไหน
ขอ 500
ตัวเองจะไปกินอะไร
เพิ่มอีก 200
ตัวเองจะไปกินอะไร
ตอนที่เขานั่งรถมาน่ะ เขาสั่งไว้เลยว่า ยำมาม่าอันนึง ยำมันมะม่วงอันนึงว่ะ
ไม่เท่าไหร่แล้ว
300
โอ้
พอแล้ว กินยังไง โอ้ กินหลายก็อ้วน ใส่เสื้อผ้ายาก
ไผ
เจ้า
ไผเอาดี
อีหมู
เอา
มันตื่นมา มันเปล่ากินมาสั่น แล้วก็ยังไม่หิวอยู่ มันไม่ได้ถามหมู่ถามพวกเลย มันกินแต่อยู่เฮือน
หิว น้องกินซีเรียล เออ
อาหารนก ไปกันเถอะปะ อยากจะบอกว่าทรงผมทรงเนี้ยตั้งแต่เมื่อคืนนะ
นั่นยางเฟื่อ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 ศิลปิน
คนมันผอม
สรุปรถสิไปจอดใส่ใด
จักก็เหลือ ขอบคุณค่ะ ขนของลงเรา รถไปจอดข้างนอก เอ้า ตั้งเท่านั้นก็บ่มีทางเข้าตัว
ไม่มี
เดี๋ยวยางไปเบิ่ง
กินอะไรคะ อยากกินอะไร อยากจะให้กิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวมันเป็นทางตันพี่น้อง
โอ้